ช่อง เจ็ด เอช ดี ร่วมกับ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน และคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เสนอรายการพบหมอศิริราช
สวัสดีค่ะ หมอเป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับการนอน เพราะรู้ดีว่าการอดนอนเป็นอันตราย จะนอนอย่างไรให้มีคุณภาพ ไปพบคุณหมอผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำกันค่ะ การอดนอนมีอันตรายอย่างไรคะ
ค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะชอบเก็บกิจกรรมต่างๆไว้ทำตอนกลางคืนนะคะ อย่างเช่นดูซีรีส์ ทำงาน หรือว่าเล่นเกมเล่นโซเชียลนะคะ ทำให้เหลือเวลาในการพักผ่อนเนี่ยน้อย ถ้าหากว่าเขามีงานที่จะต้องไปทำในตอนเช้า ทำให้เกิดเป็นการอดนอนหรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอได้ค่ะ ส่งผลเสียต่อหลายๆด้านเลยนะคะ อย่างเช่นอาจจะทำให้สมาธิเนี่ยน้อยลง รู้สึกอ่อนเพลียง่าย เหนื่อยง่าย หรือว่าควบคุมอารมณ์ได้ลำบากหงุดหงิดง่าย ทางด้านร่างกายเนี่ยถ้าอดนอนในระยะยาวอาจจะส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันทำให้เจ็บป่วยง่าย หรือมีความเสี่ยงในการเป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจเพิ่มขึ้น นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็อาจจะยังส่งผลต่อเรื่องของความจำ การเรียนรู้ กระบวนการความคิดวิเคราะห์นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับพวกเราวัยเรียนกับวัยทำงานที่มักจะอดนอนด้วยค่ะ
ทำอย่างไรให้การนอนมีคุณภาพคะ
บางคนอาจจะมีคำตอบในใจนะคะ ว่าให้นอน เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงนะคะ ซึ่งมันเป็นปริมาณที่แนะนำในผู้ใหญ่แต่ว่าจริงๆแล้วปริมาณกับคุณภาพเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ คุณภาพการนอนเราอาจจะดูจากเข้านอนแล้วใช้เวลาน้อยกว่า สามสิบ นาทีในการเคลิ้มหลับ หลับได้ตลอดคืน ตื่นไม่เกิน หนึ่ง ครั้ง หรือว่าตื่นแล้วใช้เวลาน้อยกว่า ยี่สิบ นาทีในการหลับต่อได้ ซึ่งการนอนให้มีคุณภาพที่ดีแล้วก็ถูกสุขลักษณะอนามัยการนอนเนี่ยมันก็ทำได้ไม่ยาก ก็คือการเข้านอนแล้วก็ตื่นให้เป็นเวลานะคะ ทำให้ห้องนอนเนี่ยมันเหมาะสมต่อการนอนหลับอย่างเช่นอุณหภูมิเหมาะสม ไม่ร้อนไม่หนาวเกินไป ไม่มีแสงรบกวน ไม่มีเสียงนะคะพยายามงดเรื่องของหน้าจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในช่วง สามสิบ นาทีก่อนที่จะเข้านอน แล้วก็เรื่องของแอลกอฮอล์ คาเฟอีน แล้วก็การออกกำลังกายหักโหมนะคะ ในช่วงของการก่อนนอนด้วยนะคะ จะได้ไม่รบกวนเวลาการนอนค่ะ
ขอคำแนะนำวิธีแก้ไขการอดนอนด้วยค่ะ
คนหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเราก็อดนอนไป แล้วก็ไปนอนชดเชยทีเดียวยาวๆตอนสุดสัปดาห์ แต่ว่าแท้จริงแล้วอันนี้ไม่สามารถแก้เรื่องของการอดนอนได้อย่างเต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเนี่ยให้เวลาในการพักผ่อนกับตัวเองอย่างเต็มที่ โดยมีปริมาณตามที่แนะนำไว้ด้วยนะคะ
เห็นความสำคัญของการนอนกันแล้วนะคะ อย่าอดนอน นอนให้เพียงพอเพื่อสุขภาพที่ดี ก่อนจากกัน เดินทางไปไหน อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง รักษาระยะห่าง และหมั่นล้างมือบ่อยๆ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน